สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับช่อง Chawee Downham อีกแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยมีสแตมป์สวยๆมาให้ชมกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นสแตมป์ชุดมรดกไทยนะคะ ปีพ.ศ. 2540 ค่ะ จากภาพชนะการประกวด เขียนแบบตราไปรษณียากรไทยนะคะ ในงานแสดง ในงานสัปดาห์สากลแห่งการเขียนจดหมายปีพ.ศ. 2548 ค่ะ ก็คือในหัวข้อก็คือพัดรองนะคะ พัดรองหรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือตาลปัตรค่ะ จะมีทั้งหมด4ดวงค่ะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงแรกกันเลยนะคะ ดวงแรกนี้ก็คือเครื่องราชอิสริยาภรณ์นพรัตน ราชวราภรณ์นะคะ ที่ระลึกในโอกาส รัชกาลที่5นะคะทรงครองราชสมบัติครบ10,000 วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ อันนี้นะคะคือดวงแรกนะคะ ดวงสีแดงนี้นะคะ ดวงแรกค่ะ อันนี้นะคะคือดวงที่2นะคะ เป็น พัดไอราพตนะคะ ที่ระลึกงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่5 พ.ศ. 2516 ค่ะ อันนี้คือดวงนี้นะคะ อันนี้คือดวงที่3นะคะ ดวงที่3เป็นพัดรองที่ระลึกงานสมภาคาภิเษกรัชกาลที่5เสมอด้วยรัชกาลที่4นะคะ พ.ศ. 2428 ค่ะ ดวงที่4ค่ะ ดวงสุดท้ายค่ะ พัดรองดวงสุดท้ายนะคะ จะเป็นพระราชลัญจกรสำหรับพระองค์ที่ระลึกในโอกาสที่รัชกาลที่5ทรงครองราชสมบัติครบ10,000 วันนะคะ พ.ศ. 2438 ค่ะ อันนี้คือจัด ออกแบบมาอยู่ในรูปแบบของสแตมป์นะคะ อันนี้คือที่แยกออกมาเป็นดวงดวงแล้วนะคะ ส่วนอันนี้คือ ที่ทำออกมาออกแบบออกมาได้สวยงามมากเลยนะคะ เป็น รูปตาลปัตรนะคะ พัดรองหรือพัดรองค่ะ มีสแตมป์ทั้งหมด4ดวงนะคะ ที่ยายตุ๋ยกล่าวไปเมื่อกี้นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดชม ในคลิปครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ